ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นมอลลี่นะใบเล็กนะคะ ตัวกระเป๋าเขาจะเป็นลาย สีคาราเมลนะคะ แล้วก็หูกระเป๋าเขาจะเป็นหนังสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีสายสะพายยาวมาให้ด้วย เป็นสายสะพายหนังสีดำนะคะ สามารถถอดเข้าถอดออกแล้วก็สามารถปรับระดับได้ เดี๋ยวนุ่นถือให้ดูก่อนละกันว่าไซส์เขาประมาณไหน นี่นะคะ ถือแล้วไซส์เขาประมาณนี้เล็กๆนะ คือก็ไม่ได้เล็กมากนะคะกำลังพอดีนะ แต่ว่าถ้าลูกค้านะคะไม่อยากถือนะ ลูกค้าสามารถสะพายได้นะคะ เขามีสายสะพายมาให้ ตัวสายสะพายเขาสามารถถอดออกได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ด้วย มีที่ปรับระดับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะคะ เวลาสะพายก็จะประมาณนี้ นี่เขาก็คือจะเล็กๆนะคะ ก็คือใส่กระเป๋าสตางค์ได้อะไรได้ แล้วก็ใส่ของจุกจิกได้นะคะ ตัวนี้ ต้องมีลูกค้าถามใส่กระเป๋าตังค์ยาวได้ไหม ใส่ให้ดูเลย ใส่ได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ยาวใส่ได้ แต่ว่ารุ่นนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถาม ตัวของรุ่นนี้เขาจะมีช่องลิ้นอยู่ตรงกลางตรงนี้เนอะหนึ่งช่อง ซึ่งช่องตรงนี้เขาใต้ฐานกระเป๋าเขาอะเขาไม่ได้เย็บติดถึงตรงนี้คือถ้าลูกค้าใส่พวกปากกาไปที่แบบมีช่องเล็กเป็นชิ้นเล็กๆเขาสามารถรวมช่องกันได้นะ ระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ก็ รายละเอียดก็มีแค่นี้นะคะ ส่วนตัวนี้ อ๋อวัดขนาดลืม ขนาดของเขานะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ อุ้ย ความสูงของเขาประมาณ7นิ้วครึ่งนะ โดยประมาณนะ7นิ้วครึ่ง แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าของเขาประมาณ9นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนปากกระเป๋าตรงนี้เขาก็จะยาวกว่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดปากกระเป๋าให้ดู ปากกระเป๋าเขาประมาณ11นิ้วครึ่งนะ เพราะว่าทรงเขาจะเป็นแบบนี้ ตัวฐานจะเล็กกว่านะคะ ส่วนความหนาของเขาตรงนี้ ประมาณ4นิ้วนะคะคร่าวๆประมาณ4นิ้ว การวัดอาจจะไม่เท่ากับขนาดที่ทางโค้ชแจ้งนะคะ ก็วัดจากใบจริงเลย การวัดตำแหน่งอาจจะไม่เหมือนกันนะ ก็ใครสนใจใบนี้นะคะ ลองดูลองชมก่อนได้นะ ใบเขาสวยนะ นี่